สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เจอกันในวันที่ เช้าวันที่3นะคะ3พฤศจิกายนนะคะคุณผู้ชมนะก็วันนี้น่าจะมีลอตเตอรี่ขายแล้วมั้งคะก็ วันนี้ก็มาเจอกันกับคลิปเด่นหน่วยบนนะคะสำหรับงวดที่แล้วแม่เบญ ไม่ได้นำเสนอนะคุณผู้ชม แต่ว่ามันเด่นเลข4นะคะ เด่นเลข4เนาะ เด่นเลข4นะคะงวดนี้ก็ ก่อนจะชมคลิปนะคะ ก็มาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นแค่หลักการคิดทางคณิตศาสตร์ เพื่อหาค่าความน่าจะเป็น ใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านโชคดีและถูกรางวัลกันทั่วหน้านะคะ เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยนะคะ ก็ สำหรับ เด่นหน่วยบนวันนี้นะแม่เบนก็เอามาเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็คือ ตั้งแต่ตุลาเนาะงวดวันที่1พฤศจิกาแม่เบนไม่ได้ มาทำแบบนี้ให้นะคะก็ แต่ว่ามันเด่นที่เลข4นะคะคุณผู้ชม ทีนี้ สำหรับ สูตรที่แม่เบนเอาไปทำ อะไรอะ ทำ2ตัวบนนะคะมันไม่มีเลข6แต่ว่าพอจับมารวมกันนะคะพอจับมารวมกัน หลายๆสูตรนะมันกลายเป็นเด่นเลข2กับเลข6นะคุณผู้ชมนะคะส่วนเลข8มันมีแค่3 1 2 3นะคะ แล้วก็เลข7เลข7ก็จะมี 1มี2มี3เหมือนกันแล้วเลข5เลข5ก็จะมี1 2 3เหมือนกันนะคะ แต่เลข5มันไปเด่นที่ หลัก10นะคะ <coughs> หลัก10หลัก10บนนะคะเด่นเลข2กับเลข5นะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่งเนาะว่า ถ้าจับรวมแล้ว หลัก10บนนะคะมันจะเด่นที่เลขอะไรแต่ว่าเมื่อวานนะแม่เบนเอาไป รวม3สูตรเนาะมันเด่นที่เลข2กับเลข5นะคะทีนี้ ตัวนี้ เด่นที่เลข2กับเลข6นะคะเลข2ก็จะมี1 2 3 4 5 6 7 7สูตรเลยนะคะ7สูตรเลยทีนี้เลข6 1 2 3 4 5 6 7 7สูตรเหมือนกันทีนี้ระหว่าง2กับ6ตัวไหนจะมานะคุณผู้ชมหรือว่ามันจะไม่มา2กับ6มันจะมาพวก ไอตัวรองหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งเนาะกับเลขวิ่งนะคะเดี๋ยวดูเลขวิ่งอีกทีหนึ่งเนาะ สำหรับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขออนุญาตจบแค่นี้นะคุณผู้ชมเพราะว่า แต่ว่าที่แม่เบญจับให้มันไม่มีเลข6นะเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันอีกทีหนึ่งเนาะสำหรับ2ตัวบนนะก็อาจจะเอาเลข6มาประกอบด้วยนะคุณผู้ชมเพราะว่า เกิดเลข6มันมาเนาะ แต่ว่าในเลขวิ่งมันมีเลข6เยอะเยอะนะคะไม่รู้6นี้มันจะมาหน่วยหรือมันจะไปหลักร้อยนะคะ แต่ว่า เลข6นี้ ในหลัก10ไม่มีนะคะ ไม่มีนะคุณผู้ชม หลัก10มันจะมีเลข9เลข2เลข5เลข8นะคะ ทีนี้สำหรับคลิปนี้ก็จะทำคลิปสั้นๆนะคะ ก็ฝากคำเตือนอีกรอบหนึ่งเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแค่หลักการคิดทางคณิตศาสตร์เพื่อหาค่าความน่าจะเป็นใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นขอให้ทุกท่านโชคดีและถูกรางวัลกันทั่วหน้านะคะเฮงๆรวยๆก็ ไม่ได้มาบอกวิธีนะคุณผู้ชมไม่ได้มาบอกวิธีนะเพราะว่าถ้าบอกปุ๊บ มันก็จะยาวนะมันก็จะยาวเนี่ยเหมือน อันนี้สูตรนี้นะสูตรนี้ก็ งวดก่อนนู้นมันหลุด นะคะที่ออก893เนาะ หลุดไปอยู่ หลัก10ล่างนะคะ ทีนี้มันเข้ามา2งวดแล้วนะที่ออก นี้นะมาทั้ง2ตัวเลยนะอันนี้ก็ มา2ตัวเหมือนกันนะ คุณผู้ชม สำหรับสูตรนี้นะคุณผู้ชมก็ ใช้ หลักแสนบวกหลักพันบวกหลักสิบบนบวกหลัก ร้อยครั้งที่1นะคะ สูตรนี้เดี๋ยวแม่เบญจะเอาให้ดูแค่ไม่กี่สูตรเนาะ5บวก6ได้11บวก1ได้12เนาะ ได้ ใช้2 2บวก4ได้6นะคะ6บวก2ได้8นะคะ8บวก3ได้11นะใช้1ตัวเดียวได้2 6 8 1เนาะสำหรับสูตรนี้นะคะ งวดที่แล้วมันเข้าที่เลข4เนาะมันมา2ตัวเลยนะคุณผู้ชม งวดนี้จะมา2ตัวอีกหรือไม่นะคะ นี่ก็มา2ตัวนะ ส่วนใหญ่จะมา2ตัวนะคุณผู้ชม เนี่ยไม่เป็นเอาให้ดู เนี่ย นี่ก็มา2ตัวนะ มา2ตัว อันนี้มาตัวเดียวอันนี้ ก็มา2ตัวมาหลักร้อยกับหลักหน่วยนะ อันนี้ ก็มา2ตัวนะคะ มา2ตัวนะคะ อันนี้ก็มา2ตัวเนาะมา8 6นะ อันนี้ หลุดนะ ไปอยู่ ล่าง อันนี้หลุด นี่ก็หลุด อันนี้3 อันนี้ก็มา2ตัว083นะคุณผู้ชม เนี่ย ออก83เนาะมา2ตัวนะคะ เนี่ย083อันนี้ผิด พอผิดแล้วมันก็มา2ตัวอีกนะคุณผู้ชมเนี่ยมา2ตัวอีกนะออก51เนาะ อันนี้มา3ตัวเลย051เลยนะคะ051เลยคุณผู้ชม อันนี้ก็บอกว่ามา3ตัวก็ได้เนาะเพราะว่า มา4กับ0นะคะทีนี้งวดนี้ <coughs> จะมา3ตัวอีกไหม นะคะ ถ้ามา3ตัวก็จะมา682 628นะคุณผู้ชม นะคะ สำหรับสูตรนี้เนาะ ทีนี้มาดูสูตรนี้มันผิด ได้814คุณผู้ชม เนี่ย ผิดมา2งวดนะคะ ใช้หลักแสนนะคะ2ครั้งหลักหน่วยครั้งที่3 1ครั้งบวกด้วย3คงที่เนาะ5บวก5บวก5นะคะ บวก3ได้18นะคะได้8เนาะ8บวก3ได้11ใช้1เนาะ1บวก3ได้4ได้8 1 4นะสำหรับสูตรนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะยาวนะคุณผู้ชมแม่เบนก็ไม่อยาก จะทำคลิป ยาวนะคะ อันนี้ งวดที่แล้ว เข้าหลัก10ผิดนะผิดหลายงวดนะอันนี้ ก็เข้าหลักร้อย เข้าหลัก10อันนี้ได้2 4 1อันนี้ผิด2งวด งวดนี้ได้2 4 6 7 8นะคะ2 4 6 7 8นี่ไปหลักร้อย อันนี้หลุดไปเลย2 4 6 7 8เนาะ4บวก0บวก0ได้ อ๋อใช่ลบ2นะคะ บวก2บวก1บวก1 4ลบ2ได้2นะคะคุณผู้ชม4บวก2ได้6 6บวก1ได้7 7บวก1ได้8นะ2 4 6 7 8นะคะสำหรับสูตรนี้เนาะ มันหลุด2งวดแล้วนะคะ สูตรนี้ ไม่ใช่ สูตรนี้ก็งวดก่อนนู้น หลุดเนาะ งวด ไม่ได้แสดงให้ดูนะคุณผู้ชม นี่มาแสดงให้ดูงวดนี้เลยเนาะ02 01 2567นะคะ สูตรนี้ มีเลข6นะคุณผู้ชม สูตรนี้หลุด มาราธอนเลยนะคะหลุด หนึ่งหลุด5งวดเลยเนาะแล้วมาเข้า มันมาเดินใหม่นะคุณผู้ชม เข้างวดนี้นะคะ งวดนี้จะมาอีกไหมนะคุณผู้ชม5บวก6ได้11บวก0ได้11บวก1ได้12บวก4ได้16นะคะได้16เนาะใช้6นะ6บวก4ได้10ใช้0 0บวก2ได้2ได้602นะคะ602นะคะคุณผู้ชม เพราะว่ามันหลุดมาหลายงวดมันน่าจะเดินต่อนะมันมีเลข6เนาะ <coughs> แต่ว่าสูตรที่ไม่เป็น จับ2ตัวบนนะคะไม่มีเลข6นะมีเลข8เลข2นะคะคุณผู้ชม ก็เดี๋ยว เราค่อยมาสรุปอีกทีหนึ่งเนาะ นะคะ <coughs> จะหมดนะคะ สูตรนี้หลุดงวดนั้นนะคะ งวดนั้นหลุดไปอยู่หลักสิบ <coughs> ขออภัยนะคุณผู้ชม หลุดไปอยู่หลักสิบนะคะทีนี้ เข้ามา2งวดนะงวดนี้ก็ ใช้นะคะ5บวก6บวก0อ้าว สูตรเดียวอ๋อสูตรเดียวกันแต่ว่าตัวบวกไม่เหมือนกันนะคะ ได้6025นะ6025เนาะ มี6นะคะ หมดแล้วนะคุณผู้ชม ก็จะ เด่น2กับ6นะคะ ทีนี้ที่จับให้ไปมันไม่มีเลข6นะคุณผู้ชม นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะคุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมโชคดีนะเดี๋ยว คลิปหน้าเรามาเจอกันกับหลักร้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ